สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการโหลดสติกเกอร์ธีมของ LINE ต่างประเทศนะครับ บน Android นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราโหลดแอป EasyOVPN กับ OpenVPN Connect นะครับ ไอคอนตามรูปเลยนะครับ โหลดได้จาก Play Store ครับ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป EasyOVPN นะครับ ที่เป็นไอคอนเครื่องหมายบวกนะครับ เข้าไปได้เลยครับ จากนั้นให้เรา refresh รายชื่อต่างประเทศนะครับ วันนี้เราจะลองเข้าไปโหลดธีมของเกาหลีใต้นะครับ เราก็ refresh ให้เจอเกาหลีใต้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เลือกที่เกาหลีใต้ครับ กดที่ accept ครับ จากนั้นไปที่ connect ครับ ให้เลือกติ๊กถูกที่วางใจแอปพลิเคชันนะครับ แล้วกดตกลง ตอนนี้จะเห็นว่า วี พี เอ็น ถูกเชื่อมต่อแล้วนะครับ สังเกตได้จากไอคอนลูกกุญแจตรง Status Bar นะครับ ตรงนั้น เราก็ออกจากแอปนี้ได้เลยครับ แล้วก็ไปที่แอป LINE ครับ ไปที่เมนูอื่นๆนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ร้านค้าธีมหรือว่า Theme Shop นะครับ อ่า จะเห็นว่าธีมราวกับโคนี่ที่แจกฟรีอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยครับ เราก็จะได้ธีมฟรีมาใช้แล้วครับ หนึ่งอันจากเกาหลีใต้ครับ หรือว่าเราจะลองเข้าไปโหลดสติกเกอร์ฟรีของเกาหลีใต้ก็ได้เช่นกันครับ แล้วเข้าไปที่แท็บเหตุการณ์นะครับ เราก็เห็นสติกเกอร์ฟรีที่แจกฟรีในเกาหลีใต้เหมือนกันครับ ก็กดโหลดได้เหมือนกันครับ ดาวน์โหลดได้เลยก็ง่ายๆครับสำหรับโหลดธีมกับสติกเกอร์ LINE ต่างประเทศ สวัสดีครับ